ชายคนนี้ขับรถ Volvo ครบ ห้า ล้านโลทำได้ยังไงกันนะ คนคนนี้ได้รับการบันทึกสถิติเอาไว้ใน Guinness World Record ไว้เป็นรถส่วนบุคคลเจ้าของเดียวที่วิ่งได้ไกลที่สุดในโลกเมื่อปี สองพันสิบแปด เขามีชื่อว่าคุณกอร์ดอนเป็นชาวอเมริกัน รถที่เขาขับนั่นคือ Volvo พี หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เป็นรถทรงคูเป้ สอง ประตูขายในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม Volvo ต้องการให้รถคันนี้เป็น
สาม
Touring Car หรือรถที่สามารถขับได้ไกลๆมากกว่าจะเป็นรถสปอร์ตที่ขับสนุก พี หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เป็นที่รู้จักจากคุณโรเจอร์มัวร์นักแสดงชื่อดังได้ขับรถคันนี้ในซีรีส์ The Saint ในช่วงยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ คุณกอร์ดอนซื้อรถคันนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ขณะนั้นเขาทำอาชีพครูต้องใช้รถเดินทางไปทำงานกว่า สองร้อย โลทุกวันทำให้เขาต้องการรถที่พึ่งพาได้จนมาจบที่คันนี้
วัน
เมื่อคุณกอร์ดอนได้ขับรถคันนี้ไปที่
นี้
หนึ่งล้านไมล์แรกหรือประมาณหนึ่งล้านหกแสนกว่าโล ถือเป็นหมุดหมายสำคัญของเขาทาง
จน
Volvo ได้ให้รางวัลเป็นรถ Volvo เจ็ดแปดศูนย์ Coupe และเขาก็ใช้รถคันนี้เป็นรถครอบครัวช่วงหนึ่งก่อนที่จะขายไป แต่ยังเก็บเจ้า พี หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ของเขาเอาไว้ เขาก็ขับคันนี้มาเรื่อยๆจนทุบสถิติรถที่วิ่งไกลสุดครั้งแรกที่ประมาณสองล้านเจ็ดแสนโลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และครบประมาณสามล้านสองแสนโลในปี สองพันสอง ได้รางวัลจาก Volvo อีกครั้งด้วยรถ ซี เจ็ดสิบ หนึ่งคัน ต่อมาในปี
ต่อ
สองพันเก้า เขาจำเป็นต้องเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่เนื่องจากเครื่องเดิมเสียกำลังอัดและต้องเก็บสีรอบคันเพราะรถเสียหายตอนขนส่งไปงานรถแต่งในอเมริกา และเขาก็ยังใช้งานรถคันนี้เรื่อยๆ
และ
จนถึงประมาณสี่ล้านแปดแสนโลในปี สองพันสิบสาม เลขไมล์ล่าสุดที่เขาอัปเดตในแฟนเพจเดือนพฤษภาคม สองพันสิบแปด อยู่ที่ประมาณห้าล้านสองแสนกว่าโล คุณกอร์ดอนเคยให้สัมภาษณ์ถึงเคล็ดลับในการดูแลรถตลอด
คุณ
ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาด้วยมีหลักการเพียงไม่กี่ข้อ อย่างแรกดูแลตามคู่มือการใช้งานรถเข้าเช็คระยะอย่างเคร่งครัด
อย่าง
เช่นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนผ้าเบรกหรือเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ บางครั้งเขาก็ทำมันด้วยตัวเองต่อมาคือเปลี่ยนอะไหล่ที่ชำรุดทันที
ต่อ
และอย่าให้ใครมาขับรถของคุณเป็นอันขาดและต้องเปิดไฟเลี้ยวเสมอ เคล็ดลับเหล่านี้ทำให้รถของเขาไม่เคยต้องซ่อมหนักหรือเกิดอุบัติเหตุเลยสักครั้ง
เหมอ
แต่น่าเสียดายหลังจากการเผยสถิติล่าสุดของเขาเพียงไม่กี่เดือน คุณกอร์ดอนก็จากไปในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี ถือว่าเขาเป็นหนึ่งในบุคคลประวัติศาสตร์ของวงการยานยนต์
ปี
และปัจจุบัน Volvo ก็ได้ซื้อรถ พี หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ คืนในสภาพที่ยังสามารถขับได้ตามปกติ แล้วทุกคนล่ะเคยเห็นรถวิ่งมาเยอะแบบนี้กันไหมลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ